ถามเป็นเก่งญี่ปุ่นวันนี้ อี พี สาม แล้วนะคะ เรามาเรียน หนึ่งร้อย คำถามเอาไว้ถามเพื่อนแบบสนิทสนิทกันต่อใน อี พี ที่ สาม นะคะ ในประโยคที่ ยี่สิบเอ็ด ใครที่ได้รับไฟล์นะคะ ไปแล้วก็สามารถที่จะใช้เขียนใน iPad ได้นะคะ หรือว่าปริ้นออกมาเป็นกระดาษแบบนี้เนาะ จะได้ดูถนัดถนัดได้เลยนะคะ แล้วก็เรียนไปคู่กันได้เลยนะ น้องๆจะได้จดคำตอบของตัวเองเอาไว้แล้วเดี๋ยวท้ายคาบเรามาฝึกสนทนากัน โอเคค่ะ เรามาดูข้อ หนึ่ง ของวันนี้ก็คือข้อ ยี่สิบเอ็ด ต่อจาก อี พี ก่อนหน้านี้เนาะ คำถามก็คือ どんな部屋に住んでるどんな部屋に住んでるมาดูรูปประโยคก่อนนะคะ どんなขยาย 部屋คำช่วยนี้ชี้ว่าเราอยู่ในสถานที่ที่เป็นแบบไหนใช่ไหม 住んでるมาจากกริยา住みますแปลว่าพักอาศัยค่ะ เอา住みますทำเป็นรูปเตะก็จะได้เป็น住んでนะคะ แล้วก็ใส่อิมัสแสดงสภาพนะคะเอ่อเป็นสภาพของเราอะกำลังพักอาศัยเอ่อกำลังพักอาศัยอยู่ห้องแบบไหนนั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้เป็นแบบสุภาพ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหางเป็นเอ่อซึนเดะจะเขียนต่อตรงนี้เลยนะอิมัสกะซึนเดอิมัสกะどんな部屋に住んでいますかพักอาศัยอยู่ห้องแบบไหนหรือคะอ่าคุณกำลังพักอาศัยอยู่ห้องแบบไหนหรือ หรือถามแบบกันเองどんな部屋に住んでるแกอยู่ห้องแบบไหนเนี่ย อยู่ห้องแบบไหนดีคะ ตอบยังไงดีอ่ะตัวอย่างนะคะマンションですマンションですマンションเอ่อเหมือนทับศัพท์มาจากคำคำหนึ่งอะไรนะ マンションแมนชั่น <laughs> นะคะแมนชั่นในที่นี้เอ่อคนไทยนึกภาพเป็นยังไงแมนชั่นอพาร์ตเมนต์นะเอออพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดก็ได้นะคะ หรือว่าใครบอกว่าอยู่บ้านเดี่ยวค่ะอิเคนยะอ่ะอิเคนยะเซเพิ่มคำศัพท์ให้ตรงนี้นะคะเซเขียนคันจิแทรกไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะอิเคนยะหมายความว่าบ้านเดี่ยวค่ะเออนะไฮโซจ้าอิเคนยะวงเล็บตัวอ่านให้นะคะอิเคนนะเสียงสะดุดนะอิเคนยะแปลว่าบ้านเดี่ยวนะลูกและและและใครบอกว่าอยู่ทาวน์เฮาส์หรือว่าทาวน์โฮมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ใช้คำศัพท์คำนี้ได้เลยค่ะทาวน์โฮมอ่าทาวน์โฮมก็คือทาวน์โฮมนั่นเองนะคะ ใครอยู่ตักแต่งจากนี้ก็เขียนคำตอบมาในชีตนี้ได้เลยนะคะ แล้วส่งมาให้เซนเซตรวจด้วยนะให้次の質問を見てくださいไปดูคำถามข้อต่อไปนะคะ จะถามเรื่องอะไรเราอีกเนี่ยมาดูเลยนะคะ ข้อ ยี่สิบสอง ค่ะ ข้อ ยี่สิบสองปุ๊บ ตรงนี้เซจัดมาให้อยู่หน้านี้นิดนึงนะคะเอ่อยี่สิบสอง ถามว่า今までで一番怖かった経験は今までで一番怖かった経験は今までหมายความว่าตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เดะแสดงขอบเขตค่ะคำช่วยเดะอิจิบังที่สุดโควายนะอันนี้มาจากคำว่าโควายหมายความว่ากลัวนะคะแต่ว่าทำเป็นอดีตโควากัตตะกลัวในอดีตแล้วก็ขยายเคเคนอีกทีหนึ่งนะคะประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดนะคะในอดีตคืออะไรนะคะประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดของคุณคืออะไรนั่นเองนะนั่นเดสกาถ้าเราจะถามแบบสุภาพนะคะนั่นเดสกาหรือถ้าถามแบบกันเองก็เอ่อแบบนี้ได้เลย今までで一番怖かった経験は今までで一番怖かった経験は何ですかอ่าประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดของคุณคืออะไรนะคะตรงนี้คำตอบของหนูคืออะไรใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะตัวอย่างคือจิชินเดสนะคะจิชินหมายความว่าแผ่นดินไหวหนูบอกว่าหนูประสบการณ์หนูกลัวอะไรอะนะมีน้องๆตอบแบบอื่นกันอีกไหมคะเดี๋ยวเซ <laughs> ยกตัวอย่างให้โอบาเกะ <laughs> โอบาเกะเดสนะเจอผีค่ะนะโอบาเกะอ่ะเสริมศัพท์ไว้ให้ด้วยเลยนะคะโอบาเกะโอมิตะก็ได้นะคะใช้คำว่ามิตะเอ่อโทกิเดสก็ได้อะโทกิตอนที่เจอผีค่ะ <laughs> โอบาเกโอมิตาโทกิเดสอันนี้คือมินะคะโอบาเกโอมิตาโทกิเดสตอนฉันเจอผีอะค่ะใครมีประสบการณ์ที่น่ากลัวอะไรอื่นๆอีกนะคะก็อย่าลืมเขียนมาในแบบฝึกหัดนี้ได้เลยนะคะ今までで一番怖かった経験は何ですかはい次ข้อต่อไปได้เลยค่ะにじゅうさんばん行ってみたい国はอันนี้สั้นๆง่ายๆ行ってみたい国はนะคะมาดูตรงนี้กันก่อนนะคะ行ってみたいขยายคุนิคุนิหมายความว่าประเทศนะคะคุนิคือประเทศวะตรงนี้ก็คือคำช่วยชี้หัวเรื่องนะคะประเทศอะไรประเทศที่行ってみたいเอ๊ะอันนี้คุ้นๆ <laughs> เหมือนเคยเรียนมาแล้ว อี พี ก่อนหน้านี้นะคะ行ってみたいมาจากอิคิมัสบวกกริบวกเอ่อไวยากรณ์เตมิมัสนะคะก็คืออยากลองไปดูอ่าอิเตมิไตคุนิประเทศที่คุณอยากลองไปเนี่ย วะคือประเทศไหนหรอคืออ่าที่ไหนหรอโดโกเดสกาก็ได้นะใครที่เอ่ออยากพูดแบบสุภาพโดโกเดสกาพูดโดโกเดสกาต่อท้ายไปก็ได้เลยนะคะอิเตมิไตคุนิวะอิเตมิไตคุนิวะโดโกเดสกาอ่าอันนี้ฟรีสไตล์ได้เลยนะคะลูก日本ですเอ่อ韓国ですอิตาเลียですได้เลยนะคะอย่าลืมเขียนคำตอบแล้วส่งมาให้เซนเซช่วยดูด้วยนะはいにじゅうよんばん子供の頃好きだった漫画やアニメは子供の頃ตรงนี้นะคะอ่าหมายความว่าอะไรเอ่ยโนตอนเด็กๆ子供の時ก็ได้นะคะอ่า子供の時หรือ子供の頃ก็ได้好きだった好きมีดัตตะหมายความว่าอะไร อดีตของชอบนะคะ ถ้าเราชอบชอบในปัจจุบัน 好きです แต่ถ้าเกิดว่าชอบในอดีตแล้วพูดถึงตอนเด็กไง 好きだったนะคะ 好きだったไปขยายมังงะนะคะมังงะหรืออนิเมะที่ชอบคืออะไรอ่าถ้าจะสุภาพก็นันเดสกาใส่ต่อท้ายไปได้เลยนะคะ子供の頃好きだった漫画やアニメはหรือ子供の頃好きだった漫画やアニメは何ですかได้ไหมคะ เราจะเลือกถามอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าประโยคมันยาว子供の頃好きだった漫画はหรือ子供の頃好きだったアニメはแบบนี้ก็ได้นะคะ เออ ตอบค่ะ ได้เลยนะคะโดราเอมอนですอ่าโดราเอมอนですเอ่อหรือใครบอกว่าหนูชอบอ่าเซเลอร์มูนค่ะ เซเลอร์มูนนะอ่านะคะนี่เลยนะคะจากใจออยเซนเซเลยนะคะสาวกเซเลอร์มูน เซรามูนですอ่าเซรามูนですโอเคไหมใครมีเอ่อการ์ตูนเรื่องที่ชอบตอนเด็กๆก็เขียนมาใส่เป็นในคำตอบได้เลยนะคะはい次の質問はにじゅうごばんข้างหน้าเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยค่ะ เปียบเลย子供の頃อ่ะอันนี้อันนี้มีนี้เข้ามาให้ด้วยนะคะไม่เป็นไรนะเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้ไม่มีนี้อันนี้ละได้นะคะโคโดโมโนโกโรนี่ก็คือชี้เจาะจงไปเลยว่าในตอนเด็กๆนั่นเองนะคะสกิดัตตะตรงนี้มาขยายเทเลบิบังกุมิเทเลบิบังกุมิคือรายการทีวีค่ะโคโดโมโนโกโรนิสกิดัตตะเทเลบิบังกุมิวะนันเดสกาอ่าถ้าจะถามสุภาพนะคะใส่นันเดสกาเข้าไป子供の頃に好きだったテレビ番組は何ですかอันนี้ถามรายการทีวีที่ชอบอ่าก็บางทีเนี่ยการ์ตูนหรือว่าอนิเมะเราก็จะถือว่าเป็นรายการทีวีรายการหนึ่งก็ได้ใช่ไหมอันนี้เขาตอบอะไรโปเกมอนเดสนะคะก็เหมือนรายการโปเกมอนนะคะหรือถ้านึกแบบของไทยเรารุ่นเซนเซก็อาจจะเป็นทไวไลท์โชว์มั้งหรือว่าชิงร้อยชิงล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดทันกันไหมเนี่ยเออนะคะก็ตอบกันไปได้เลยนะคะอืมโอเคนะอ่าอันนี้ตัวอย่างคำตอบเขาบอกโปเกมอนเดสนะคะน้องๆใส่ชื่อรายการทีวีแล้วก็ส่งมาให้เซนเซดูด้วยนะจะได้รู้ว่าน้องๆที่ติดตามออยเซนเซอยู่เนี่ยอยู่ในวัยไหนกันบ้างจะมีตอบแบบชิงร้อยชิงล้านแบบเซนเซหรือเปล่านะคะโอเคข้อต่อไปได้เลยค่ะคำถามนี้สายกินนะคะเหมาะมากเลย今食べたいものは今食べたいものは何ですかอ่าแบบสุภาพนะคะ何ですかคืออะไรหรือคะ พอจะจับทางได้แล้วเนาะคำถามแบบกันเองกับคำถามแบบสุภาพในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะอิมะแปลว่าตอนนี้ทาเบไตแปลว่าอยากกินตรงนี้มาขยายโมโนสิ่งของที่อยากกินคืออะไรเลยคะอิมะทาเบไตโมโนวะอิมะทาเบไตโมโนวะนั่นเดสกะตอบค่ะราเมงเดสนะราเมงเดสราเมงค่ะอืม หรือใครจะ กินข้าวอะไรก็ใส่มาข้างล่างได้เลยนะคะคำถามฮิตเลยค่ะเป็นประเด็นที่จะต้องคุยกันตลอดนะคะเรื่องดนตรีどんな音楽が好きどんな音楽が好きนะคะどんなตรงนี้เจอกันหลายคำถามแล้วนะคะแปลว่าแบบไหนยังไงนะคะどんな音楽ดนตรีแบบไหนชอบนะคะใช้คำช่วยกะก่อนแล้วใส่สกิเอ่อถ้าจะทำเป็นสุภาพก็ใส่เดสกะต่อท้ายไปได้เลยนะคะどんな音楽が好きですかどんな音楽が好きชอบดนตรีแบบไหนหรอคำตอบเนี่ยสไตล์ใครสไตล์มันได้เลยนะคะลูกเซนเซมีตัวอย่างมาให้ก็คือป๊อปですนะคะชอบดนตรีป๊อปค่ะมีใครชอบแบบ J-pop หนูก็หนูก็ใช้ทับศัพท์ไปได้เลยนะคะ J-pop นะคะ J-pop แต่เวลาออกเสียงจะเป็นป๊อปอย่างเงี้ย J-pop ですแบบนี้ได้เลยนะอืม J-pop ですมีใครชอบ K-pop ใช่ไหมอ่ะถ้า K-pop ก็ใส่เปลี่ยน J เป็น K K-pop ですได้เลยนะคะหรือว่าชอบล็อกอ่าชอบดนตรีล็อกก็เป็นอย่างนี้ค่ะล็อกคุนะคะล็อกคุですนะคะชอบดนตรีล็อก เอ่อชอบอะไรอื่นๆอีกนะคะน้องๆใส่ไปในคำตอบน้องๆได้เลยนะにじゅうはちばんข้อยี่สิบแปดライブやフェスに行ったことはあるอ่าライブやフェスに行ったことはある行った行ったเจอกันหลายรอบแล้วนะคะก็แปลว่าอะไรเคยไปไหม行ったことはあるนะคะ ข้างหลังเนี่ยแปลข้างหลังก่อนนะแปลว่าเคยไปไหมเคยไปไหนคะมี A ยะ B ยะนะคะ A ยะ B ยะโครงสร้างประโยค A หรือ B อะไรประมาณนี้นะคะไลฟ์ ไลฟ์คือดนตรีสด อ่า เล่นคอนเสิร์ตก็ได้หรือว่าดนตรีสดนะคะไลฟ์ คอนเสิร์ตก็เล่นสดใช่ไหมอะไรที่แบบเออเล่นกันสดๆเนี่ยก็คือไลฟ์นะคะแล้วก็เฟสเทศกาลดนตรีอ่า เนี่ยเคยไปไหมนะคะเคยไปดูดนตรีสดหรือว่าเทศกาลดนตรีอะไรแบบนี้ไหมนะคะทวนคำถามอีกรอบนึงนะคะライブやフェスに行ったことはあるライブやフェスに行ったことはありますかอันนี้ถามแบบสุภาพนะคะありますかありますかเคยไปไหมคะอืม ใครเคยไปให้ありますถ้าแบบ เออกันเองให้あるよเออあるよเคยสิคะあるよเคยสิถ้าไม่เคยล่ะคะ อ่า อันนี้เอาแบบกันเองก่อนนะ ないよไม่เคยไปหรอกอ่าないよไม่เคยหรอกอ่าแต่ถ้าเกิดว่าปฏิเสธแบบสุภาพ ありませんอ่า ありませんไม่เคยค่ะ いいえありませんไม่เคยหรอกค่ะโอเคไหมหนูตอบคำตอบของน้องๆไปเลยนะคะให้ にじゅうきゅうばん一番大切にしているものはเร็วไปไหมอีกรอบนึงนะคะ一番大切にしているものはอ่ะมาแยกประโยคกันนะคะ一番คือที่สุดที่หนึ่ง大切にするอ่ะเอาวลีนี้ก่อนนะ大切にする大切にしますก็คือให้ความสำคัญ大切にしますทำให้มันสำคัญคือให้ความสำคัญนั่นเองนะคะตรงนี้สุรุหรือชิมัสเนี่ยเซนเซเปลี่ยนเป็นรูปเตอิมัสแล้วนะคะเป็นแสดงสภาพไงนะเอ่อให้ความสำคัญ ในสภาพนะคะแล้วเอาไปขยายโมโนอีกทีหนึ่งนะคะก็คือสิ่งสิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดคืออะไร นะถ้าถามแบบสุภาพก็นันเดสกา ทวนคำถามอีกรอบหนึ่งนะคะ一番大切にしているものは一番大切しているものは何ですかสิ่งที่ให้ความสำคัญที่สุดคืออะไรหรือคะ ตัวอย่างคือคาโซกุเดสครอบครัวค่ะอ่ะมีน้องๆตอบอย่างอื่นบ้างไหมนะคะ สุขภาพก็ได้นะคะสุขภาพร่างกายของตัวเองเคนโคเดสนะคะเคนโค อ่าเคนโคเดสเซใส่ เสียงอ่านให้นะคะเคนโคเดสสุขภาพร่างกายค่ะ มีอะไรอีกไหมนะอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้นะคะน้องๆตอบมาได้ในชีตได้เลยนะคะข้อสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วค่ะซังจูบังข้อสามสิบถามว่าอิมะอิมะอีกแล้วนะคะอิมะไอไตฮิโตวะ อิหรือมีไหมนะคะอิมะไอไตฮิโตไอไตฮิโตคืออะไรคะไอไตขยายฮิโตคนคนอะไรคนที่อยากเจอตอนเนี้ย มีไหมมีคนที่อยากเจอตอนนี้ไหมอ๋อนะคะถ้าเป็นสุภาพก็อิมัสกะนะคะอิมัสกะ อิมะไอไตฮิโตวะอิมัสกะ มีคนที่อยากเจอตอนนี้ไหมคะอ่าอิมะไอไตฮิโตวะอิหรือ มีคนที่อยากเจอตอนนี้ไหมเนี่ยอืมอันนี้ตัวอย่างคำตอบคือโทโมดาจิเดสอ่าเพื่อนครับนะหรือว่าเออเราบอกว่าโอโตซังเดสคุณพ่อค่ะเออเราบอกจิจิเดสก็ได้นะคะถ่อมตัวจิจิเดสฮ่าฮ่าเดสหรือว่าสาย introvert นะคะ introvert ว่าไงนะเรียนกันไปใน อี พี ที่แล้ว เออในโคเตกิใช่ไหมเออสาย introvert เราไม่ค่อยอยากไปพบไปเจอใครมากนักหรอก ไม่ก็ไม่มีใครอยากจะเจอเป็นพิเศษนะคะอ่ะเซเพิ่มประโยคนี้ให้นะคะทคุนิไนเดสนะทคุนินะเพิ่มให้นะคะ ทคุนิไนเดส คันจิตัวนี้คือทคุนะคะแปลว่าเป็นพิเศษทคุนิไนเดสไม่มีเป็นพิเศษหรอกค่ะอ่า ไม่มีใครที่เราอยากเจอเป็นพิเศษ ไม่มีเป็นพิเศษแล้วกันนะ <laughs> อ่าเซฟเขียนแบบสั้นๆย่อๆแบบนี้นะน้องๆเขียนตามพิเศษเนาะเออไม่มีใครอยากเจอเป็นพิเศษหรอกค่ะอยาก อยู่คนเดียวเงียบๆในบ้านนี่แหละค่ะทคุนิไนเดส โอเคนะคะสำหรับสามสิบข้อคำถาม ถามเป็นเก่งญี่ปุ่นก็จบแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปต่อกันใน อี พี ต่อไปนะคะคำถามประโยคที่เหลือเนี่ยยังมีอีกเยอะมากเลยนะคะอยากให้น้องๆมาเรียนกันให้จบนะคะเรียนต่อเนื่องกันได้เลยนะคะชีตตรงนี้ยังโหลดฟรีอยู่นะคะรีบโหลดไปใช้กันนะแล้วก็หน้าแบบฝึกหัดหน้า My Page อย่าลืมทำแล้วส่งมาให้เซนเซช่วยดูด้วยเซนเซก็จะได้รู้จักน้องๆเพิ่มเติมขึ้นโอเคไหมก่อนลาจากกันไปนะคะเซนเซจะอ่านคำถามอีกหนึ่งรอบน้องๆใช้ช่วงเวลาที่เซนเซหายใจเฮือกนึงเนี่ย <laughs> เออแย่งตอบคำถาม <laughs> แย่งตอบคำตอบของน้องๆให้ได้นะคะเขียนไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็มาฝึกสนทนากันนะคะโอเคเราไปดูคำถามที่หนึ่งกันเลยนะคะคำถามที่หนึ่งของวันนี้นะทวนอีกรอบหนึ่งอย่าลืมฝึกพูดด้วยนะคะโอเคไปกันเลย เอาแบบกันเองเนาะฝึกแบบกันเองนะคะどんな部屋に住んでる今まで一番怖かった経験はうん。行ってみたい国は？子供の頃好きだった映画やアニメは？子供の頃に好きだったテレビ番組は？今食べたいものは？どんな音楽が好き？ライブやフェスに行ったことはある？一番大切にしているものは？今会いたい人はいる？โอเคน้องๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่มาเข้าเรียนในคาบนี้กับเซนเซนะคะคาบที่สามเดี๋ยวคลิปต่อไปมาเจอกันในคาบที่สี่ต่อที่คำถามต่อไปเลยนะอย่าลืมทำการบ้านมาด้วยนะคะแล้วก็ฝึกถามตอบกับตัวเองบ่อยๆนะคะเราจะได้ถามเป็นถามเป็นแล้วก็ตอบเป็นด้วยนะจะได้เก่งญี่ปุ่นกันไปพร้อมๆกันนะวันนี้เซนเซก็ไปก่อนแล้วเพียวว่าโอซึกะเระซามาเรชิตะเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะじゃあまたねบ๊ายบายสวัสดีค่ะ